Wake We Work Wake We Work สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Wake We Work รายการที่จะปลุกคุณตื่นไปทำงานกับเราอย่างมีความสุข และก็เรียนรู้ทั้งองค์กรครับ
ไขทุกปัญหาคาใจ พร้อมคำแนะนำดีๆจากเหล่า guest สุดซี้ดค่ะ
เอ๊ะ
อยู่นี้อยู่ที่ไหนคะคุณพี่มันแปลกตามากแม่
พี่บอกเลยน้องเปิ้ลวันนี้เราอยู่ที่ River City Bangkok นะฮะผม
ว้าว
ต้องบอกก่อนเนาะว่าที่นี่เนี่ยเป็น Art Gallery นะครับจัดนิทรรศการนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของศิลปะว่าจะเป็นงาน art นะครับ งานฟิล์มนะครับผมและที่สำคัญเลยนะ ต้องบอกก่อนนะว่าที่นี่อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
ร้านอาหารที่ชิคต้องมีหน้า
อุ้ย ร้านอาหารชิคร้านกาแฟ หรือว่าอยากจิบไวน์ยามเย็นชมแสงพระอาทิตย์ตกแบบฉ่ำแบบว้าว ถ่ายรูปลงโซเชียลแบบเป๊ะสับสับสับไปเลยน้องเปิ้ล
เก๋มากค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขึ้นชื่อกับ River City Bangkok นะครับชาวต่างชาติและก็คนไทยที่ชื่นชอบนะครับผมแล้วก็ยอมรับในส่วนของ antique นะครับศิลปะ antique หลายอย่างนะครับผมอยู่ที่นี่บินตรงจากต่างประเทศมาที่นี่เลยทีเดียวสำหรับใครถ้าสนใจก็สามารถมาชั้นบนของ River City Bangkok เราได้ครับน้องเปิ้ล
นิทรรศการก็เยอะใช่ไหมแม่
ถูกต้องมีทุกเดือนที่สำคัญนะครับ ถ้าอยากรู้ว่านิทรรศการนะครับในแต่ละเดือนมีอะไรบ้างสามารถติดตามผ่าน Facebook นะครับ River City Bangkok ได้เลยครับอัปเดตตลอดเวลาเลยครับ
ค่ะ
ครับน้องเปิ้ลวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากแขกรับเชิญสุดซี้ของเราสองคนด้วยกันนะครับน้องเปิ้ล
ใครคะคุณแม่
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าเทปนี้เป็น Head of HR สองบ้านด้วยกัน
ตาย CV หนูไม่ได้เอามาด้วยนะทำไงดี
ก็เก็บไว้ก่อนค่ะน้อง วันนี้ไปเจอแขกรับเชิญนะครับ ทั้งสองท่านก่อนนะคะ
ค่ะอยากรู้จักแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ไปครับผมสวัสดีค่ะท่านแรกเชิญนำตัวกับเราเลยครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ พี่เอนะคะ เป็น VP HR ของบ้าน ITE ค่ะ
ครับ
ค่ะพี่มุกนะคะ
ผมฟัง
มุกดาค่ะ อยู่ในส่วนของ ITI ค่ะ
อ่าครับผม
อื ม
วันนี้เราก็มีทั้งบ้าน ITE ITI นะครับเป็น Head of HR ที่เราจะมาร่วมพูดคุยกับเราน้องเปิ้ลเนาะว่า วันนี้เนี่ยว่าจะเป็น core value หรือว่าเรื่อง less เราทำไงกันบ้างนะครับน้องเปิ้ล
อยากรู้จักแล้ว
จริงครับได้เลย
อ่ะว่าคำถามคุณพี่มีคำถามอะไรกับทางคุณพี่บ้างคะ
คำถามมีมาเยอะมากแต่สิ่งแรกเลยนะ ปกติเราจะเห็นใครครับน้องเปิ้ลเป็นพี่ manager บ้างน้องพี่พนักงานบ้างที่มาร่วมพูดคุยเรื่อง core value เนาะแต่วันนี้เราได้ Head of HR มาเนี่ยอยากทราบว่าทั้งพี่เอและพี่มุกครับ มีความรู้สึกยังไงบ้างที่จะมาร่วมพูดคุยกับเพื่อนๆพนักงานของเราครับ
หลังจากเห็นไปหลาย EP แล้ว
ถูกต้อง
มีความรู้สึกไงกับ Wake We Work บ้างคะคุณพี่
ใช
เอาเอาเอาแบบรู้สึกกับ
่
Wake We Work หรือว่ารู้สึกกับพิธีกรก่อน
ก็พิธีกรก็คือรู้สึกไงครับ อยากรู้เหมือนกัน
อ่าอยากรู้เหมือนกันค่ะแต่เราพูดให้ฟังหน่อยค่ะ
เออสักนิดนึง
รู้สึกตื่นเต้นกับชุดพิธีกรมาก พี่เอ๋รู้สึกแบบว่ามองมาเห็นปุ๊บตกใจเหมือนเรา drop อะพี่มุกเนาะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะใช่ นี่เขาขนมุกมาจากเซา
ชุดเบา
ใช่ เจอมุกและเจอโบ
ซี
เจอโบ
เข้ามานี่แบบโอ้โ
ค่ะ
มุกค่ะ
ห
โบ มาด้วยกันนะ
จริงๆก็ตื่นเต้นนะคะ
ครับพี่เก๋
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนนั่งดูตัวของเอ่อ Wake We Work ที่ถ่ายมาก็ดูน่ารักเนาะสนุกสนาน
หลาย EP ใช่ครับผม
เราจะจำพิธีกรได้แม่นมากนะคะ
ครับ
แล้วก็วันนี้ก็ได้ได้รับเกียรตินะคะมาเป็นมาเป็นแขกรับเชิญก็ตื่นเต้นนะคะ
ครับผม
ก็อาจจะได้มาแชร์อะไรที่มันเป็นใน part ที่เราดูแลกัน
อื
นะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆบ้าง
ม ได้เลยครับ แอบกระซิบว่าตั้งใจฟังนะคะ
ว่า
เออ
ตั้งใจฟัง
มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นทำไม
อ๋อโอเคโอเค
หรอไม่มีผล
ต้องคิดว่าน่า
โอเค
ต่อการประเมินไม่มีผลต่อการ
กลัวเราไม่น่ากลัวอะไรอย่างงี้
ขึ้นข้างล่างนะคะไม่มีผลต่อการประเมินค่ะ
ประเมินอะไรทั้งสิ้น
ใช่ใช่ไม่มีไม่มีไม่มี
เออ
หยอกหยอกหยอกค่ะ โอเคครับน้องเปิ้ลถ้างั้นวันนี้มาแล้วเนาะเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยไหมครับ
ใช่ค่ะคำถามแรกพี่กบคำถามแรกคือคำถามว่าอะไรคะ
คำถามแรกก็คือว่าเนี่ยเราพูดถึงเรื่อง core value นะครับผมในส่วนของเอ่ออุตสาหกรรมของเราเนาะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมของ ITI หรือว่าวิศวกรรมของ ITE อะเราเอา core value นะครับมาผลักดันยังไงในการใช้มีความสำคัญยังไงครับผม
จริงๆแล้วถ้าถามว่าบ้าน
ใช่
ITE เราให้ความสำคัญกับเรื่อง core value ยังไงนะคะ
ครับผม
อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้ว ITE อ่ะเราเป็นวิศวกรรม base
อ
เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็เป็นวิศวกรแล้วเราตัวของ
ืม ครับผม
business เราก็เป็นก่อสร้างเนาะ
ใช่ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมีความหลากหลายมากในในในองค์กร
ครับผม
อย่างแรกเราเราหลากหลายในเรื่องของเชื้อชาติด้วย
อ
เมื่อก่อนก็เป็นคนืไทยอย่างเดียว
ม
ทุกวันนี้ก็เริ่มมี
อ๋อครับผม
expat แล้วเราก็ยังหลากหลายในเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มของพนักงานอีกนะคะ
อืม
มีทั้ง management
ครับผม
นะคะมีทั้งกลุ่มของวิศวกรที่ทำงาน
ครับ
แล้วก็มีกลุ่มช่าง technician draftsman อะไรเงี้ยที่เป็นเหมือนกับคนทำงานนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่มีอะไรที่ที่เป็น standard ให้เขาเนี่ย มันก็จะทำงานกันลำบากนิดนึง
อืม
กับประเด็นหลักๆ ในตอนนี้เป็นเป็นเรื่องของ diversity เรื่อง generation
ครับผมความหลากหลายด้วย
นะคะ เรามีเรามีหลากหลาย gen มากเลยนะคะ
ครับผม
เมื่อก่อนนี้เราอาจจะมีแบบ Gen X เป็นตัว portion ใหญ่ขององค์กร
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละ
ครับผม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เป็น Gen Y เป็น population ที่เยอะที่สุดในองค์กรนะคะ
ครับผม
แล้วก็มาเป็น Gen X แล้วก็มายังยังมี Baby Boom อยู่นะคะที่พี่ที่แบบว่าเป็นเป็น
อ๋อ อา
management นะคะที่ช่วยในเรื่องของการตัดสินใจ
ครับผม ครับ
แล้วก็มีน้องใหม่เข้ามาแล้วเป็น Gen Z นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาเราเรามี diversity แบบนี้เยอะๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามี core value เพื่อให้เห็นว่า standard ของขององค์กรเราเป็นยังไง
ครับ
มันจะได้ได้ drive ไปสู่เป้าหมายเดียวกัน
อื
อื
ม
มแล้วทางพี่มุกล่ะคะ
ค่ะ
มีความเห็นยังไงบ้างคะ
ของ ITI เองเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีหลากหลายสาขาเนาะแล้วก็พนักงานในองค์กรนะคะค่อนข้างที่จะมีเอ่อหลากหลาย
ครับ ใช่ครับผม หลายใช่ครับ
เช่นเดียวกันอย่างเอ่อทีมที่เป็นทีมช่าง
อาช่างครับผม
ทีม engineer หรือแม้แต่ทีมเซลล์แล้วก็จะมีback
ครับ
office ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
Back Office ด้วยครับผม
ต่างคนก็ต่างวิธีการทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ
อืม
culture อะค่ะ
ครับผม
ค่อนข้างที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนแล้วก็ส่งส่งเสริมในการทำงาน
มีส่วน
ได้ค่อนข้างจะเยอะเวลาที่เราพูดคุยเราสื่อสารกันนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้เราเดินไปในทิศทางเดียวกันนะคะ
ครับ อืม
จริงๆ พี่เอ๋เสริมพี่มุกนิดนึง
ได้
ได้
เรื่อง
เลยค่ะ
ครับผม
ของเรื่องของ core value คือนอกจากที่มันเป็น same standard แล้วเนาะ
ค่ะ
อีกอันนึงเนี่ยที่ที่พี่เอ๋ว่ามันเป็นความสำคัญของ core value ก็คือว่า มันเป็นตัวบอกให้พนักงานรู้ว่าองค์กรคาดหวังอะไรกับเขา
อาใช่ครับผม
นะคะองค์กรอยากเห็นพฤติกรรมแบบไหน
อืม
นะคะให้ value กับเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เพราะว่าเวลาเรามาทำงานในองค์กรเนาะปฏิเสธไม่ได้ว่าเราต้องโดนวัดไหม
อาการประเมินผล
จริงค่ะ
อ
ใช่ไหม
มันต้องมี
าใช่
ครับ
เนาะลากลางปีสิ้นปีอะไรอย่างนี้เนาะ
ไหมนะคะอืม อา ค่ะ
ใช่ครับผม
คือคือนอกนอกจากเรื่องของการประเมินผลงานเรื่องแบบเรื่องเอ๊ะใครเก่งกว่าใครใครเก่งกว่าใคร
อืม
อันหนึ่งที่มันหายไปไม่ได้คือเรื่องของพฤติกรรม
ครับ พฤติกรรม
เนาะบางบางน้องบางคนสองคนเอ๊ะความเขาเรียกว่าผลงานใกล้เคียงกันเลย
อาครับผม
อาแต่ว่าบางบางบางคนเขาทำพฤติกรรมที่
ครับผม
สอดคล้องกับวัฒนธรรมองค์กรที่เราอยากให้เป็น
อย่างไร อื
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่
ม
HR หรือแม้กระทั่งตัวของหัวหน้างานที่จะตัดสินใจ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้รางวัลการโปรโมตใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ตัว core value เนี่ยมันมันเป็นตัวช่วยเรื่องของการที่จะตัดสินใจได้ได้เยอะ
อืม ได้ครับผม
เป็น tool
ขึ้น
เห็นภาพได้ชัดเลยเนาะ
อย่างหนึ่ง
แอบโจทย์ดีกว่าค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวต้อง
ทำอะไรคะจะส่งหรือว่าอะไรคะแอบจดให้หนูแก้ปัญหาค่ะ
ใกล้แล้วใช่ไหม กลางปีแล้วกลางปีแล้ว
ในมุมมองของทาง HR เนี่ยค่ะ เรามีวิธีในการ build ตัวแบบตัวที่เป็น core value เนี่ยกับพนักงานนะคะ เราจะ build ยังไงกับพนักงานคะ เราจะ drive อะไรพวกนี้ยังไงคะในวิธีของทาง HR นะคะ
ของ ITI เองเนี่ยเนื่องจากว่าเราเอ่อมีอย่างที่บอกอะเนาะว่ามีพนักงานเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลาย
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ก่อนที่จะมีการเอ่อเอ่อประชาสัมพันธ์หรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้องทำให้เขาเปิดใจก่อน Bring Fun to Work เนี่ยเป็นตัวหนึ่งนะคะที่เป็นตัวที่จะช่วยนำร่อง
อืม ใช่ครับ
แล้วก็ทำให้พนักงานนะคะเขารู้สึกว่าเขาเปิดใจแล้วก็เข้าถึงตัวของวัฒนธรรมองค์กรนะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะเกิดการ
ครับผม ใช่
listen speak share แล้วก็ learn and grow ไปพร้อมๆกันนะคะ
เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ
แล้วก็จะมีการ
ใช่
create impact ขึ้นมา create ใหม่
อะตามมา
ๆขึ้นมา
แน่นอนใช่
ติดๆใช่
ค่ะ
แต่แอบกระซิบนึงนะไม่แอบได้ยินมา
ว่า
SMS จากทางบ้านบอกว่าบ้าน ITI เขามีกิจกรรมอะไรฮะล่าสุดเกี่ยวกับ Core Value เปล่า
Rethink New Business ค่ะ
มันเป็นยังไงครับพี่โมกอยากจะรู้จังเลย
ก็คือเอ่อเราเปิดโอกาสให้ทุกๆคนนะคะสามารถที่จะแสดงความคิดเห็น
ครับผม
แล้วก็เหมือนกับเสนอธุรกิจใหม่ๆ
ครับ
ที่แบบไม่เคยมีมาก่อน
อืม
ไอเดียอะไรเงี้ย
อา
โอ้
ค่ะ
ประมาณนั้นนะคะ
เลิศใช่
แล้วก็เอามาเอ่อเหมือนกับก็แข่งกันนะคะแล้วก็ชิงรางวัลด้วยเนาะ
ครับผม อุ๊ย
ก็
อยากได้จัง
ขอ control ขอ
อา
control C ได้ไหมคะ
คะได้ค่ะ
ขอก๊อปไปจะไปใช้บ้าง
ได้เลยได้เลยค่ะเนาะ
ไม่ติดเลยเนาะพี่มุกมาที่พี่เอ๋บ้างดีกว่าครับผมใช่ครับ
เรามีเรื่องเกี่ยวกับตัวของมาตรฐานจากทางกรุ๊ปมาเหมือนกันเนาะเราสื่อสารกันบ่อยอยู่แล้วคือคือนอกจากเรื่องของการที่เราจะสื่อสารเรื่องพวกนี้แล้วนะคะอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของการเป็น
ครับผมใช่ ครับผม
role model เวลาเห็นใครสักคนที่เป็นตัวอย่างอะมันก็จำได้ง่ายนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
อย่างพี่ๆผู้บริหารของพี่เอ๋อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมุติว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องตัว core value ตัวไหนเขาก็จะเป็น
ครับ
brand ambassador ให้กับ core value ตัวนั้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็น role model เห็นภาพชัดเจนเลยอืม
ใช่ๆนะคะหรือแม้กระทั่งกิจกรรมที่ HR เป็นคน create ขึ้นมา มันก็ต้องล้อกับตัวของ
ครับผม
core value มาทั้งหมด คือเอามาใส่หมดอะในทุกๆในทุกๆกิจกรรม
ใช่ครับ มาถึงคำถามต่อไปนะครับ อย่างที่บอกแล้วว่าเราคุยกันเรื่อง core value มาเยอะแล้วอะไรเยอะแล้วแต่ทีนี้นะครับอยากรู้ว่าเอ่อทั้งพี่เอกแล้วก็พี่มุกเนี่ยครับใช้ core value ไหนในการ drive ตัวทีมเลสของเราปีนี้
จริงๆ สิ่งที่เราพยายามจะสื่อสารกับตัวพนักงานมาตลอดคือเรื่องของ core value มันเป็นพื้นฐาน
อื ครับผม
Race มันใหม่เหมือนกันเนาะนะคะ
ใช่
แต่ว่าตัวของ core value เราเราเราซึมซับกับมันมาสองสามปีละปีที่แล้วปีนี้มันไม่ปกติ
จริงใช่
เนาะคือมี core value อย่างเดียวมันไม่พอ
ถูก
อืมมัน
มัน
ต้อง
ต้องเพิ่มละ
ต้องมันต้องเสริมด้วยตัวของ race เข้าไป
ต้องมาผลักดัน
นะคะ
ตามสถานการณ์
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคือพี่เอ๋ว่าพี่เอ๋ว่า
ถูกต้องครับ
core value น้องๆรู้หมดละ น้องๆเขาซึมไปหมดละ
ใช่ครับ
แต่เราก็พยายามจะสื่อสาร คือพยายามที่จะเน้น embed เข้าไปว่าแบบ
อืม
เอ้ย นอกจากไอ้หกตัวนั้นน่ะ
ค่ะ
สิ่งที่คุณต้องมีในปีนี้เพื่อพาตัวขององค์กรไปให้แบบผ่านพ้นวิกฤต
ก้าวกระโดดเนาะพุ่งไป
อ่าไปไกลกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย คุณต้องมีความรับผิดชอบนะ
ครับผม
คุณต้องคล่องตัว คุณต้องมี agility คุณจะมาเนิบเนิบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
จะแบบเรียบร้อยเหมือนกบไม่ได้
อ่า
ต้องอัปเดต iOS หน่อยค่ะแม่
โอเค
แล้ว
อันเก่าไม่ได้แล้ว
อ๋อจะคิดแบบเดิมๆไม่ได้ละต้องสร้างสรรค์ขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
หรือแม้กระทั่งการมี energy อย่างเงี้ย
ก็จริงๆทุกวันนี้ค่ะทาง ITI เนี่ยก็จะมีการเขาเรียกว่าปลุกเราก็ปลูกในเรื่องของ culture แล้วก็เรื่องของ race อะค่ะที่มาใหม่ตัวเนี้ย
อืมครับผมใช่ครับ
เข้าไปในทุกๆวันของทุกๆการทำงานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม everyday เนาะ
พูดได้เลยว่าทุกคนเนี่ยซึมซับเกี่ยวกับเรื่องของของ core value ของบริษัทอยู่ใน
Core value แล้วก็ race
DNA อยู่แล้ว
อืมใช่ครับ
เนาะส่วนเรื่อง race เองอะค่ะตอนนี้ทาง HR เองเนี่ยก็มีการเหมือนกับเข้าไปให้ให้เขาเรียกอะไรทำให้การ communicate ถึงพนักงานง่ายขึ้น เราเรามีการใช้ตัวของกิจกรรมต่างๆอะค่ะเข้ามาช่วยให้เขาเข้าถึงได้ใช่ค่ะ
ครับ เข้าถึงได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับเข้าถึงให้เชิญชวนพนักงานมาใช้ Core Value แล้วก็ RACE ในการผลักดันตัวเองผลักดันตัวเองสู่องค์กรของเราเพื่อให้ก้าวไปข้างหน้าได้มากขึ้นยังไงบ้างครับตรงนี้
ในฝั่งของพี่เอ๋ถ้าฝากจริงๆแล้วเรื่องของ
ครับ
core value ถ้าเราลองมานั่งดูแต่ละคำแต่ละคำเนาะมันไม่ใช่ดีกับแค่องค์กรนะ
ใช่ครับ
คือถ้าเราทำอะมันดีกับตัวเราเองด้วยไหม
ครับ ใช่จริงครับจริง
นะคะคือทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอ่า do what is right learn it learn and grow create and impact
ใช่ครับ
ทุกอย่างเนี่ยถ้าสมมติว่าเราทำแล้วมันกลายเป็น DNA เราอะ
ใช่ครับ
จริงๆมันการันตีเหมือนกันนะว่าเราจะสำเร็จ
อาจริงตรงนี้ชอบมาก
ถูกไหม พอพอ ถ้าถ้าในมุมขององค์กร ถ้าทุกคนสำเร็จเป็นรายบุคคลหมดมันมารวมกันปุ๊บมันก็ทำให้องค์กรมันสำเร็จอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
แล้วพอเวลาองค์กรสำเร็จมันก็ turn กลับมาเป็น benefit ให้พนักงาน
ใช่
โบนงโบนัสขึ้นเงินนงเงินเดือน
ใช่ครับ สวัสดิการต่างๆแต่กบชอบมากเลยรู้ไหม
คือคือทำแล้วมันมีแต่ดีอะ
อะไรคะ
ทำดีกลับมาสวัสดิการโบนงโบนัสฉันเน้นตรงนี้เอ้ยไม่ได้เห็นเงินเงินเลยนะหมายถึงว่า
ไม่ค่ะไม่
keyword อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ได้เห็นเลยไม่ได้เห็น
ไม่ได้มีข้อไม่ได้มีข้ออื่นเลยนะคะ
ไม่มีคนอื่นเลยแต่ว่าเอ้ยจริงๆมันเห็นภาพได้ชัดเลยนะครับว่าตรงเนี้ย
เออแต่จริง
มีผลที่ดีต่อตัวเราทั้งหมดเลยสิ่งที่บริษัทออกมาเนี่ยดีต่อพนักงานทั้งหมดเลย
ก็อย่างเรื่อง core value อะค่ะเมื่อสักครู่ที่พี่เอ๋บอกเนาะว่ามันมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกๆ
ครับ
คนในทุกๆวันอยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับผม
คือถ้าทำเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเราที่ได้นะคะ มันก็จะสามารถที่จะส่งถ่ายไปถึงคนรอบข้างเราด้วย
ขอบ
osmosis กันนิดหนึ่งทีนี้เนี่ย
ได้ครับ
ก็ถ้าสมมติว่าเรามีการเอาเรื่อง core value อะค่ะเข้าไปใช้ในชีวิตประจำวันเนาะแล้วก็เรื่อง
ใช่ครับ
race ด้วย มันก็มีแนวโน้มว่าเนาะเราและคนรอบข้างอะค่ะก็จะ
ครับ
มีสิ่งนั้นนะคะติดตัวไป
ติดตัวไปด้วยกัน
โอ้ยวันนี้
ครับน้องเปิ้ล
หมดเวลาแล้วค่ะคุณพี่ยังอยาก่ฟังอีกเลย
ใช ใช่ฮะน้องเปิ้ลเสียดายเหมือนกัน
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังไงเอ่ย
เรามี EP ต่อไปฝากติดตามด้วยแต่ก่อนจะจากการคุณแม่
ใช่ครับผม ยังไงครับน้องเปิ้ล
culture ของเราของรายการ Wake We Work
เราต้องมีอยู่แล
ส้โลแกนของเรายิ่ง
ว ก็คือ
กับธีม Race ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เราพูดพร้อมกันไหมคะ
I like to race
I
สำหรับวันนี้
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ
ะ
Wake We Work Wake We Work.